สวัสดีค่ะ กิจกรรมสวดมนต์ความเพียรพระปิดตายอดเศรษฐีลาวหลวงปู่ทวด ข้าพเจ้านางสาวทิวาภรณ์ นาดี รหัส หนึ่งสามหนึ่ง ครั้งที่ เจ็ดสิบสอง วันที่ ยี่สิบ มกราคม หกเก้า ค่ะ บัดนี้เป็นครั้งที่ เจ็ดสิบสอง ตรงกับวันที่ ยี่สิบ มกราคม สองห้าหกเก้า ข้าพเจ้านางสาวทิวาภรณ์ นาดี ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และเป็นอาจาริยบูชาแด่องค์พระควัมปิติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สำเร็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัย ครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป หนึ่ง บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. สอง บทสวดนมัสการสิทธิคาถา Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. สาม บทสวดสัจจกิริยาคาถา Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. สี่ บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาทิกาคาถา Mahākāruṇiko nātho atthāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. Mahākāruṇiko nātho sukhāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. ห้า บทสวดมหาสมัยสูตร Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Atha kho catunnaṃ suddhāvāsakāyikānaṃ devānaṃ etadahosi: Ayaṃ kho ภควาสักเกสุวิหารติกัปปิลวัตถุสมิง มหาวเนมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัทธิง ปัญจมเตหิภิกขุสเตหิสัพเพหิวะอรหันเตหิทัสสหิจโรกธาตุหิเทวตาเยภูเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสสนายะภิกขุสังฆัจจะ ยันโนนะมะยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกเมยามะอุปสังกมิตวาภควโตสติเกปัญเจกคาถาภาเสยามาติอัตโขตาเทวตาเสยถาปินามะภะละวาปุริโสสัมมิชิตังวา พาหัง ปสาเลยะปสาริตังวาปาหังสัมมิเชยะเอวะเมวะสุทธาวาเสสุ เทเวสุอันตระตันตระหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุอัตโขตาเทวตาภควันตังอภิวา เทตวาเอกมันตังอัฏฐังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกหิมังคาถังอภาสิ มหาสัมมโยปวนัสมิงเทวกายาสมาคตาอัคตหะอิมัง ธัมมสมยังทักขิตาเยวะอปราชิตสังคันติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกหิมังคาถังอภาสิตันตภิกขโวสมาทหังสุจิตตังอัตตโนอุชุกะมะกังสุสารทีวเนตานิคะเหตวาอินทิยานิรักขันติปันทิตาติ อัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกหิมังคาถังอภาสิชิตวาคีลังเชตวาปาลีคังอินทาริคีลังโอหาจมะมะเมชาเตจรันติสุทธวิมราจักขุมตาสุทันตาสุโสนาคติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกหิมังคาถังอภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนเตคมิสันติอปายภูมิงปหายะมานุสังเทหังเทวกายังปริปูเรสันติติอัตโขภควาภิกขุอามันเตสิเยภูเยนะภิกขเวทัสสสุโรกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติตถาคตังทัสสนายะภิกขุสังฆัจจะเยปิเตภิกขเวอเหสุอตีตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาเหสุงเสยยถาปิไมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยยถาปิไมหังเอตระหิอาจิกิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถาสาธุกังมนสิกโรธาภาสิสามิติ เอวัมพันเตติโขเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทะโวจะ สิโรกมนุสกัสสามิยะถาภุมมาตทัสสิตาเยสิตาคิริคัพพลังปหิตตาสมาหิตาปุถุสีหาวสัลลีนาโรมหังสาภิสัมพุโนโอทาตมนาสาสุทธาวิปัสสานมลาวิราพิโย <coughs> ปัญจสเตยตวาวเนกปิรวัฏเวตโตอมันตยิสถาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเตจะอตัปปะมะกรุงสุตวาพุทธัสสะศาสนังเตสัมปาตุระหุยานังอมนุสานาทัสสนังอเปเกสตมัทธคุงสหัสสังอัฏฐสัตตลิงสตังเอเกสะหาสานังอมนุสานมัทธสุงอเปเกนันตมัทธคุงทิสาสัพพาพุตาอหุงตัญจะสัพพังอภิญญายาววิขตวานาจักขุมาตโตอามันตยิสถาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเยโวหังกิตตยิสามิคิราหิอนุปุพพโสสัตตสหัสสาวายขาภุมมา กปีรวัฏวาอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนังชาหัสสาหิมาวตายขานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนังสาตาหิราติสหัสสายขานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนังอิเจโตโส อิเจเตโสรสะสหัสสายขานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนังเวสามิตาปัญจสตายขานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุภิกขุนังสมิติงวนังกุมพิโรราชาคหิโกเวปุลสสะนิเวสนังพิโยนังสะตาสหัสสังยขานังปะยิรุปาสติกุมพิโรราชาคหิโกโสปาคาสมิติงวนังปุริมันจัตทิสังราชาทัตตระโถปัสสาสติคันทพานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะพะหโวอินทนามามหาพไลทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุภิกขุนังสมิติงวนังทักขินันจัตทิสังราชาวิรุฬโหตปัสสาสติกุมพันธานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะพะหโวอินทนามามหาพลา อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนังปัญชิมันจัตทิสังราชาวิรูปักโขปัสสาสตินาคานางอาธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะพะหโวอินทนามามหาพไลทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนังอุตตรันจัตทิสังราชากุโรตัปปัสสาสติยักขานังอาธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะพะหโวอินทนามามหาพไลทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนังปุริมาทิสังทัตตระโถทักขิเนนาวิรุฬหโกปัจฉิเมนาวิรูปักโขกุวิโรอุตตรังทิสังจัตตารโรเตมหาราชาสมันตาจัตุโร ทิสาทัตถละมานาทังสุวเนกปิรวัฏเวเตสังมายาวิโนสาทาสาอากูวันจนิกาสัทธามายากุเตนถุเวเตนถุวิภูจะวิภูโตสหะจันทโนกามเสโถจะกินนุคันทุนุคันทุจะพนาโทโอปมัญโยจะเทวสูโตจะมาตาลิจิตเสโนจะคันทโพนโรราชาชโนสโพ อาคูปัญจสิโขเจวติมพรุสุริยวัจฉสะเอเตจันเยจราชาโนคันทัพพาสหราชูพิโมทมานาภิกามุภิกุณังสมิติงวนังอดาคูนาภัสสานาคาเวสาลาสหตัญชกากัมพลสตราอาคูปายาคาสหายาติพิยามุนาทัตลัทธาจะอาคูนาคายาสสิโนเอรวันโนมหานาโคโสปาคาสมิติงวนังเยนาคาราเชสหสาหารันติทิพาทิชาปักขีวิสุทธจักขุเวหายาสาเตวนามัชฌปตตาจิตราสุปันนาอิติเตสะนามังอภยันตถา นาคราชานามาสิสุปันนโตเขมมกาสิพุทโธสันหาหิวาจาหิอุป วาหายันตานาคาสุปันนาสารนามกังสุพุทธังชิตาวชิระหะเทนะสุมุทังอสุราสิตาภาตโรวาสวัสเสเตอิทิมันโตยัสสสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราทานาเวคสาเวปจิตติสุจิตติจปหา ราโทนโมจีสหัสสตัญจะภริปุตตานังสัพเพเวโรจนามกาสันในหิตวาภริงเสนังราหุพัทธมุปาขมงสัมโยธานิพันทันเตภิกขุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปัตตวีจะเตโชวายโยตถาคมงวรุณาวารุณาเทวาโสโมจะยะสสาสหเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายะสสิโนทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยะสสิโนโมรมานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนังเวนทูจะเทวาสหารีจะอาสมาจะทุเวยมาจันทสูปนิสาเทวาจันทมาคูปุรักขิตาสุริยสูปนิสาเทวาสุริยามาคูปุรักขิตานักขาตานิปุรักขิตวาคูมันทวราหกาวสูนังวาสโวเสโถสโกปาคาปุรินทโททัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสสิโนโมรมานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนังหทาคูสหภูเทวาชลมัคขิสิขาลิวะอริทกาจโรชาจะอุมมาปุพพานิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอาจุตาจาเนชกาสุเลยรุจิราอาคูอาคูวาสวเนสิโนทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสสิโนโมทมานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง สมานา มหาสมานา มานุสสามานุสสุตตมา ขิทธาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกา อัฏฐาคูหารโยเทวาเยจโรหิตวาสิโน ปาลคามหาปาลคาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสทากายาสัพเพ นานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสสิโนโมทมานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนังสุกากรุมหารุณาอาคูเวคานัสสาสหะโอทาตะไคหาปาโมขาอาคูเทวาวิจักขณาสัทธามัตตาหาละคชามิสกกาจายสัสสิโนทนยังอาคาปชุนโนโยทิสาภิวัสติทัสเสเตทัสทากายาสัพเพ นานัตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสสิโนโมทมานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนังเขมิยาตุสิตายามากันทกาจายสัสสิโนสัมพิตการามเสฏฐาโชตินามาจาอาสวานิพมานรติโนอาคูอัทาคูปรนิมิตตาทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสสิโนโมทมานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง สัทเถเตเทวนิกายาสัพเพ นานัตวันนิโนนามันวเยนะอาคันชงเยจันเยสะทิสาสหปวุฒชาติมัคคีรังโอคตินนะมนาสวังทักเขโมขตรังนาคังจันทังวะอสิตาติตังสุพรหมาปรมัตโตจปุตตาอิทิมโตสหสันนังกุมารโรติโสจะโสปาคาสมิติงวนังสหัสพัมมโลกานังมหา พัมมพิทติปุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยัสสสิโสปุ ยะสัสสิโสทัสเสถาอิสราอาคูปันเจกวัสติวัติโน เตสัญจะมัชฌโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจะสัพเพภิกันเตสินเทเทเวสพัมมะเกมาลเสนา ไหนอะ ไหนล่ะ อภิกามิปันสากันหัสสามันทิยังเอถาคันหัตถาพันธทาราเคนะพันธมัตถุโวสมันตาปริวาเรถะ มาโวมุจิตถโกจินังอิติตันถามหาเสโนกันหาเสนังอเปสยิปานินาตระมาหัจจสสรังกัตตวานะเพระวัง ยัตถาปาวุสโกเมโคธนยันโตสุวิชุโกตถาโสปัจจุวัตปัจจุทาวติสังกุตโทอาสยังวะเสตัญจะสัพพังอภิญญายาววิขตวานาจักขุมาตโตอามันตยิสถาสาวเกสาสเนระเตมาระเสนาภิกันตาเตวิชนาถาภิกโว เตจะอาตัปปะมะกรุงสุตวาพุทธัสสะสาสนังวีตาราเคหิปักกามุงเนสังโรมัมปิอิชยุงสัพเพวิชตะสังขามาพยติตายสสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชเนสุตาติ หก บทสวดจุลชัยปกรณ์นะโมเพนะโมเมพุทธเตชะสะรัตนาตยธรรมิ กาเตชะประสิทธิปสีเทวานารายปะละเมสุราสิทธิพัมมาจะอินทาจะจตุโรกาคัมภีรคกาสุมุทาภูตุงคังคาจะสัพพมะชัยประสิทธิภวันตุเตชัยยะชัยยะธรณีธรณีอุทธิอุทธีนาทีนาทีชัยยะชัยยะข้าคนละตนละนิสัยนิไรสายเสนนะเมรุราชพลนาราชีชัยยะชัยยะคัมภีรสมพีนาเคนทนาคีปีศาจภูตการีชัยยะชัยยะทุนิมิตาโรคีชัยยะชัยยะสิงคีสุธาธานามุขชาชัยยะชัยยะวรุณนามุขะสัตตาชัยยะชัยยะจัมปาทินาคะ กุระคันถกชัยยะชัยยะคัจฉคนนตุรงสุการะภุชงสีหพยคทีปาชัยยะชัยยะวรุณนามุขะยาตาชิตาชิตาเสนาลีปุณณสุทธินฤดีชัยยะชัยยะสุขาสุขาชีวีชัยยะชัยยะธรณีตะเรสัทธาสุชัยยาชัยยะชัยยะธรณีสันติสัทธาชัยยะชัยยะมังคลาชรัญญาภคเวชัยยะชัยยะวรุณยักขีชัยยะชัยยะลักขเสสุรชะสุรภูชะเตชา ชัยยะชัยยะพรหมเมนทคณาชัยยะชัยยะราชาธิราชสาชัยชัยยะชัยยะปัทวิงสัพพังชัยยะชัยยะอรหันตาปัจเจกพุทธสาวังชัยยะชัยยะมเหสุโรหาโรหาลินเทวาชัยยะชัยยะพรหมาสุรักโขชัยยะชัยยะนาโควิรุฬหโกวิรูปักโขจันทิมาระวิอินโทจะเวนเตโยจักกุเวโรวารุโนปิจะอัคคิวายโยจะปาชุนโหกุมารโรทัตตรัตถโกอัฏฐารสามหาเทวาสิทธิตาปัสสะอาทโยอิสิโนสาวกาสัพพาชัยยะราโมภวันตุเตชัยยะธัมโมจะสังโฆจะทัสสปาโรจะชัยยะกังเอเตนะชัยยะเตเชนะโสถีภวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะโหนตุเตชัยมังคลังชัยโยปิพุทธัสสะสิริมัตโตอายังมาลัสสะจัปปาปิมัตโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชัยยะตถาพระมคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธัสสะสิริมัตโตอายังมาลัสสะจัปปาปิมัตโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชัยยะตถาอินทคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธัสสะสิริมัตโตอายังมาลัสสะจัปปาปิมัตโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชัยยะตถาเทวคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธัสสะสิริมัตโตอายังมาลัสสะจัปปาปิมัตโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชัยยะตถาสุปันนาคนามเหสิโนชัยโยปิพุทธัสสะสิริมัตโตอายังมาลัสสะจัปปาปิมัตโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชัยยะตถานาคคณามเหสิโน ชโยปิพุทธัสสะสิริมัตโตอายังมารัสสะจัปปาปิมัตโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชยตถาสัพพมคณามเหสีโนชยันโตโพธิยามูเลสกยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยันสุชยมังคะเลอัปปาราชิตปัลลังเกสีเสปัทวิโปคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคปโตปโมทติสุนัขตังสุมังคะลังสุปภาตังสุหิติตังสุขโนสุมุหุโตจัสุยิทังพรหมจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกัตตวานาลพันตันเถปทักขิเนเตอัฏฐาลัฏฐาสุกิตาวิรุฬหาพุทธศาสเนอโรคาสุกิตาโหทะสหสัพเพหิยาติภิสุนันตุโพยโตเยเทวาสมิงธาเนอธิคตาทีคายุกาสทาหุนตุสุกิตาหุนตุสัพพทารักขันตุสัพพสัตตานังรักขันตุชินาสาสนังยากาจิปัฏฐนาเตสังสัพเพปุเรนตุมโนรัฏฐายุตกาเลปวัสสันตุวัสสังวัสสาวลาหกาโรคาจุปัฏฐวาเตสังนิวาเลนตุจะสัพพทากายาสุขังจิตตสุขังอรหันตุยถาละหัง เจ็ดบทสวดธรรมนิยามสุตตังเอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสาวัตถิยังวิหารติเชตวเน อนาถปิณฑิกัสสะอาราเมตัลละโขภควาภิกขุอามันเตสิภิกขโวติภัทันเตติเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทะโวจะอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธัมมทิตตาธัมมานิยามตาสัพเพสังขาราอนิจจาติตัง ตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอาจิคติเทเสติปัญญเปติปันทเปติวิวรติวิภัชติอุตานิกโรติสัพเพสังขารานิจจติอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธัมมติตตาธัมมานิยามตาสัพเพสังขาราทุกขาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาจิขติเทเสติปัญญเปติปันทเปติวิวรติวิภัชติอุตานิกโรติสัพเพสังขาราทุกขาติอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธัมมติตตาธัมมานิยามตาสัพเพธัมมานันตาติ ตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาจิขติเทเสติปัญญเปติปันทเปติวิวรติวิภัชติอุตานิกโรติสัพเพธัมมานันตาติอิทัมโวจะภควาอัตตมนาเตภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุนติ แปด บทสวดภัทเทกรัตตคาถา อตีตังนาวาคะเมยะนะปฏิกังเขอนาคตัง บุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัย และไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยถาตีตัมปหินันตัง อปัตตัจจะอนาคตัง สิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้ว สิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มา ปัจจุปันนันจะโยธัมมังตันถะตันถะวิปัสสติ อสังหิรัง อสังกุปปังตังวิทามโนรูหะเย ผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะในหน้าที่นั้นๆ อย่างแจ่มแจ้ง ไม่ง่อนแง่นคลอนแคลน เขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ อัจเฉวะกิจจมาตัปปังโกชัจยามรณังสุเว ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้ นะหิโนสังขารันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนา เพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเรา เอวังวิหาริมาตาปิง อโหรัตตมตันทิตัง ตังเวภัทเทกรัตโตติ สันโตอาจิกขเตมุนี มุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้น ไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม เก้า บทสวดธรรมสังเวคปัญจเวกขณะสัพเพสังขาราอนิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสัพเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสัพเพธัมมาอนันตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราของเราว่าตัวว่าตนของเราอทุวังชีวิตตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุวังมรณังความตายเป็นของยั่งยืนอวัสสังมายามริตพังอันเราจะพึงตายเป็นแท้มรณะปริโยสานังมีชีวิตตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตตังมีอนิอนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณังเมนิยตังความตายเป็นของเราเป็นของเที่ยงวัตตะควรที่จะสังเวชอยังกายโยอจิรังร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นานอเปตวิญญาโนขั้นปราศจากวิญญาณฉุนโทนเขาทิ้งเสียแล้วอธิเส อธิเสสติจักนอนทับปัทวิงซึ่งแผ่นดิน กิ กะลิงคะลัง อิว่าประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืนนิรัตถังหาประโยชน์ไม่ได้อนิจจาวัตสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนออุปาทวายะธัมมิโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอุป อุปชิตวานิรุชันติขั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสังวูปสมโยสุโขความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสัพเพสัตตามรันติจะสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่มะริงสู่จะมริสาเลที่ตายแล้วและกำลังจักตายตเถวะหังมริสามิเราก็จักตายอย่างนั้นเหมือนกันนัตถิเมถสังสโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย สิบ บทสวดเมตตายังกิจจิยังกิจจิกุสลังกัมมังสัพเพหิพะเตหิกตังปุญญังโนอนุโมทันตุสุนันตุโพยโตเยเทวาสา อัสสมิงฐานีอธิคตาทีคายุกาสัทธาหุนตุสุขิตาหุนตุทุกขาปมุญจันตุมาตาปิตาสุขิตาหุนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพยาติกาสุขิตาหุนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพอายาติกาสุขิตาหุนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพปีศาสัพเพยะขาสัพเพเปตาสุขิตาหุนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพอาจาริยุปัชฌายะสุขิตาหุนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพนักขตาสุขิตาหุนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพเทวาสุขิตาหุนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพสมันตินังสมิชันตุโว สิบเอ็ด บทสวดบูชาหลวงปู่ทวดนะโมโพธิสัตโตอคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอคันติมายะอิติภควา สิบสอง บทสวดปันติทานคาถายาเทวตาสันติวิหารวาสินีถูเปคะเลโพธิคะเลตหิงตหิงตาธัมมทาเนนะภวันตุปูชิตาโสถิงกโรน เตทะวิหารมันทะเลเถราจมัชฌานนวกาจะภิกขโวสารามิกาทานาปฏิอุปาสกาคามาจะเทสานิขมาจะอิสราสัปปานภูตาสุขิตาภวันตุเตชลาภุชาเยปิจะอันทสัพภวา สังเสทชาตาอัฏฐโวปปาติกานิยานินิกังธัมมะวลังปฏิตเตสัพเพปิทุกขัสสะกโรนตุสังขยัง ถาถาตุจิรังสตังธัมโมธัมมัทธราจะปุคลาสังโฆหุนตุสมะโควะอัฏฐายะจะหิตายะจะอัมเหรักขตุสัทธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโนวุธิงสัมปาปูเนยามาธัมเมอริยปเวทิเตปสันนาหุนตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสเนสัมมาทารังปเวชชันโตกาเลเทโวปวัสสันตุวุฒิภาวายะสัตตานังสมิทังนีตุเมธานิงมาตาปิตาจะอัตชังนิจังรักขันติปุตตะกังเอวังธัมเมนะราชาโนปชังรักขันตุสัพพทา สิบสาม บทสวดเทวตาอุย โยชนะคาถาทุกขปัตตาจนิทุกขายปัตตาจนิพยาโสกปัตตาจนิโสกาหุนตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอเมหิสัพพทังปุญญสัพพทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัพปติสิทธยาทานังททันตุสัทธายาสีลังรักขันตุสัพพทาภาวนาพิรตาหุนตุคัจฉันตุเทวตาคตา สิบสี่สุมงบทสวดสุมงคลคาถาหุนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนาสุนตุหุนตุนิรันตรังหุนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนาสุติหุนตุนิรันตรังหุนตุสัพพังสุมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนาสุติหุนตุนิรันตรังสัพเพพุทธาภลปตาปัจเจกานันจยังพลังละหันตานันจเตชินะละขังบันทมิสัพพโส สัพเพพุทธาภลปตาปัจเจกานันจยังพลังละหันตานันจเตชินะละขังพันธมิสัพพโส สัพเพพุทธาภาลปตาปัจเจกานันจะยังพลังละหันตานันจติชินะละขังพันธามิสัพพโส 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 ขอ <coughs> ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้เสด็จสู่สวรรคาลัยขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวงให้มีแหล่งรายได้สุจริตมั่นคงเป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรมคำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนานอีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการ ในบุญกุศลนี้โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์อมูเลตได้จัดสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพและฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการด้วยเทอญสาธุ